ใบเตยตอบแบบนี้หลังถูกถามเคยโทษดีเจแมนไหม ยังคงอยู่กับประเด็นดีเจแมน พัฒนพล มินทขิล และใบเตย สุธีวรรณ กุญชร ที่มีรายชื่อเอี่ยวคดีฟอเร็กซ์ สามดี ล่าสุดทั้งคู่ได้เปิดใจผ่านรายการคนดังนั่งเคลียร์กับพิธีกร อาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์ มีบางช่วงบางตอนที่ทั้งคู่เปิดใจถึงประเด็นเรื่องนี้ ตอบชัดเคยโทษกันบ้างหรือไม่ เตยจะโทษแมนไหมที่ชักศึกเข้าบ้าน คือในวันที่เกิดเรื่องแรกๆไม่เถียงเลยว่าเรามีความคิดอยู่บ้าง เป็นความผิดของเขาอะไรแบบนี้ มีบ้างอาจารย์ แต่สุดท้ายมันก็ตกผลึกที่ว่าในวันที่สุขมันก็สุขด้วยกัน ในวันที่ทุกข์มันก็ทุกข์ด้วยกัน มันไม่มีอะไรจะรู้ล่วงหน้าว่าวันนี้มันจะเกิดขึ้น ไม่มีใครตั้งใจให้เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนที่เข้ามารู้จักกับตรงนี้ ชีวิตหนูเคว้งมาก เรางงไปหมดเลยว่าเราต้องทำอย่างไร ใบเตยเปล่าเปลี่ยวมาก แต่ก็ต้องบอกว่าตัวเอง เราต้องสู้ด้วยตัวเอง ได้ลองสู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง เอาจริงๆวันนี้หนูต้องขอบคุณเพื่อนๆคนรอบข้างทุกคน วันนี้ดีใจมากที่คนรอบข้างส่วนใหญ่ทุกคนมีความเชื่อมั่นในตัวใบเตยมาก และเชื่อว่าใบเตยเป็นคนแบบนั้น อยากขอโอกาสจากสังคมในรายการ ได้กลับมาทำงาน ได้กลับมาใช้ชีวิตขอความเป็นธรรม ความยุติธรรม ขอให้ระบบความยุติธรรม ได้รับข้อเท็จจริงจากฝั่งเรา และพิจารณาทุกๆอย่าง จะผิดจะถูกในอนาคตอย่างไรก็ตาม ใบเตยรับได้ทุกอย่าง แต่ณวันนี้ขอแค่ให้ได้รับทราบถึงเรื่องข้อเท็จจริง และพยานหลักฐานที่เรามีให้ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ